สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับปาล์มค่ะในปาล์มปาล์มลีแล้วก็
สวัสดีค่ะ อายนะคะใน channel ชนิกา Official ค่ะ
เย่ วันนี้ค่ะพัสดุมาอีกแล้ว แกะแต่พัสดุนะคะนี่เลย
อ่าน้องมาแกะด้วยพัสดุที่สองแล้ว เดี๋ยววันนี้จะใช้คัตเตอร์
นะคะก็มาจากคุณ เจนนี่จูนิกุ ใช่ป่าวะจูนิโกะ
ส่งแบบรทบหรือลงทะเบียน
นี่ สิบแปดบาทค่ะ มาแกะกันเลย
หยิบเลย
ทำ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 ก็อันนี้จะเป็นสกุชชี่ปล่อยนะคะ
แทมแทม มา
มีของแถมเป็นกระดาษโน้ต Hello Kitty นะคะ แล้วก็สั่งมาเป็นแยมโร bread doll นะคะอีสีส้มแยมโร bread doll นี่คือด้านหลัง มันเป็นของ
อืมกลิ่นหอม
ของปล่อยนะคะ ของแท้นะสโลสีส้มนะคะ
แอปเปิล Hello Kitty นะ อันนี้เป็น
สายยืด
นะคะแล้วนี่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 มีสติกเกอร์บอกของแท้ด้วยนะ
ก็คือแอปเปิล
เป็นสติกเกอร์ซาริโอ
ของ
ถ้าหายนี่คือคนคิดว่าไม่แท้แน่นอนอะ
อันนี้ก็แล พี่เขาบอกว่า สองพันเจ็ด นะคะ
อ่ะ
นี่นะคะรุ่นสองพันเจ็ด
ถุงห้าม
นะคะ อันนี้นะคะคือแท็ก Hello Kitty นี่ Hello Kitty Fruit Apple Hello ลายเส้นนะคะ ปี สองพันเจ็ด
เล็กอะดูดิ ดูขนาด
แอบชอบเธอ
สำหรับคลิปนี้
อย่าลืม
กด
ไลค์
กด subscribe ปาล์มด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่
บ๊ายบา
บ๊าย
ย